ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็แสดงความดีใจด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอาจารย์
ครับ <laughs> ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับครับผม63แล้วก็65ก็ถูกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับถูกครับ
โอ้เขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์
แต่ แถวนี้เขาก็ถูกมาสามตัวด้วยถูกเพราะหนึ่งคือแปดมันลางๆก็เลยไม่ให้ไปเลยฮะให้เขาซื้อแถวๆนี้แหละคนละบาทสองบาท
ครับครับอาจารย์โอ้เขาอาจารย์บอกให้เขาซื้อตัวไหนครับอาจารย์
ได้ ซื้อแปดไอ้65ครับ
865
ครับ
โอ้อ๋อหมายถึง
865 นั่นแหละบอก65 65มันได้แล้วก็เลยเอาแปดใส่ก็ได้นะเพราะด้านบนในสามตัวด้านบนมันมีแปด
ครับ
เลยเอาแปดใส่นั่นแหละทีแรกมันแปดมันคล้ายๆเลขสามนะมันขาดก็เลยไม่เอานะ
ครับครับอาจารย์ ครับครับผม
นั่นแหละมันต้องบอกไปก็เลยให้แถวนี้ก็ซื้อเอาลองดูแปดบ้างอะไรบ้าง นั่นแหละบอกก็บอกแม่บ้านไปซื้อ
ครับครับผม โอ้อ๋อหมายถึงที่อาจารย์ให้ซื้อ 865เลขทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ซื้อ 65 ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละเลขนั้นมั่นใจได้เลขนี้มันนานแล้วครับนานตั้งแต่โอ้40-30
โอ้
ปีมั้งครับเพิ่งมาเห็นสีแดงเนี่ย
ครับครับผม
แต่หลวงปู่แหละมา วันก่อนท่านเขามาเขียนให้แต่ว่าเราจำไม่ได้เพราะมันเป็นสีแดงมันเป็นภาษาของคล้ายๆนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยต้องมานั่งขอท่านใหม่มาทำพิธีใหม่ครับ
ครับครับผม
ทำพิธีใหม่ก็เลยได้
อื
นั่นแหละ
มครับครับ
ก็ถูกทั้งถูกคำนวณถูกเลขวิ่งเลขนะครับมันก็ถูกหมด
ครับครับอาจารย์
แต่ส่วนเลขวิ่งไม่ค่อยพลาดอะทุกงวดปีที่แล้วไม่พลาดเลย
โอ้ครับครับผม
นะ
อืมครับรู้สึกว่า963จะให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็เป็นตัวที่อาจารย์เน้นแล้วก็ชอบเป็นพิเศษด้วย
ใช่ครับ63นะต้องมาแน่ๆแล้ว6 100%เนี่ยวางนี่
ครับครับผมแล้วก็65แล้วก็ไปตรงกับตัวที่ปู่ท่านมาเขียนให้
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อย่าง ครับ
นั่นแหละ
อืมท่านเขียนให้แดงจึ่งขึงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับแดงเลยครับสีแดงเลยครับ
โอ
สีแดง้
ครับครับผม
สีเมจิสีแดงเลยล่ะครับ
ครับครับที่อาจารย์ว่าแต่ก่อนที่ว่าถูกจนถล่มเจ้านี่ก็คือว่าท่านมาเขียนให้แดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่แปดงวดติดติดกันสมัยก่อน
โอ
สมัยผม้บวชอยู่โน่นอยู่หนองสระอยู่ปากช่อง
ครับ
ค่ะ
ดังครับก็จนมาช่วยหลวงพ่อทองดำอินทวังโสที่ถ้ำตะเพียนทองนิมนต์ ผมไปช่วยสร้างโบสถ์นั่นนะจนสำเร็จ5.7 ล้าน อันนั้นไปถูกอีกแปด้งวดติดติดกัน
โอ ครับ8งวดถูก5,700,000ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อืม
ได้สร้างโบสถ์สร้างอะไรเสร็จทำหลายอย่างครับนะที่ทำตะเพียนทอง
ครับผม
สมัยก่อนดังครับดังจน บริเวณที่วัดเนี่ย30 กว่าไร่ไม่มีที่จอดรถ
โอ้ครับผม
ต้องหนีครับต้องหนี คนเยอะเลยต้องหนี
ครับครับผม
เข้าป่าเลย
หนีเข้าป่าเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เข้าป่าเข้าป่าไปกรรมฐานอยู่ในป่าดงดิบ
โอ
สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์นะ
้ ครับ
ต้องหาตัวยากหน่อยเฉพาะถ้ารู้ก็เฉพาะญาติโยมที่อุปถากส่งข้าวส่งน้ำนั่นนะสมัยก่อน
ครับก็คือว่าเมื่อก่อนไม่มีสื่อโซเชียลอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีถ้าใครอยากจะได้ก็ให้มานอนมาอยู่ที่บ้านก็จะมีลูกศิษย์ออกมาบอกแค่นั้นนะครับ
ครับครับผม ก็คือที่อาจารย์บอกเคยไปแข่งสูตรคำนวณเอาไปแข่งประกวดนี่ไม่เกินจริงเลยเนาะอาจารย์
ออกมาบอก ครับผม
ครับก็คือแม่น
สมัยก่อนประกวด
ครับแม่นแม่นทั้งเลขทำพิธีแล้วก็แม่นทั้งเลขสูตรคำนวณเลยใช่ไหมครับอาจารย์
สมัยก่อนก็จะใช้สูตรคำนวณแข่งกัน
ครับ
ใช้สูตรคำนวณเอา
ครับ
ตั้งแต่เลข7ตัวเนาะสมัยก่อน
ครับครับผม
ก็7หลัก นะทำมาเรื่อยๆครับจะก็ทำสนุกสนานกันไม่ได้อะไรหรอกครับ
อืม ครับครับอาจารย์
นะก็กลัว ได้รับรางวัลแค่นั้นแหละ
อืม ครับผมอืมแล้วขออนุญาตถามนะครับอาจารย์ว่างวดนี้ของอาจารย์ถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
นะ โอ้นับไม่ถ้วนมั้งเนี่ยไม่ได้นับไม่ได้เขียนเลยครับ
โอ
จนลืมเล้ย
ครับครับ
จนลืมนะคะ
ถูกจนนับหลงเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ นับหลงไม่ได้นับเลยเนี่ยนะถูกอย่างเดียวนะ
ครับ ครับครับผมโอ้
ถูกอย่างเดียวไม่ได้นับ
ครับ เลข เลข963นี่คนดูเป็นแสนเลยนะครับอาจารย์
โอ้ครับ
<chuckles> คนเห็นเลขอาจารย์เยอะมากเลยครับ
ดีแล้ว ครับ
ครับเอางี้เนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวอัน FC เขาก็อยากได้เบอร์โทรอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์บอกเบอร์โทรให้ FC หน่อยครับเผื่อมีคนอยากร่วมบุญกับอาจารย์เผื่อมีคนมีโชคมีลาภอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับได้ครับได้ครับ
อาจารย์อยากจะไปสร้างอยากจะไปช่วยทำวัดหรือว่าสร้างโบสถ์อยู่ไหนหรือเปล่าครับอาจารย์
สร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงและก็กระท่อมหลวงปู่สวงครับที่สุรินทร์ครับ
อ๋ออ๋อสร้างอยู่ที่สุรินทร์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นแหละสร้างที่สุรินทร์ก็สร้างที่สุรินทร์ก็สร้างไว้หลังหนึ่งแล้วครับสร้างที่นั่นหลายที่ครับหลายที่5-6ที่แล้วที่ทำกระท่อมหลวงปู่สวงแล้วก็รูปเหมือนท่านครับ
ครับ
นั่นนะ เหมือนท่าน
อืม
ครับ ก็ทำบุญไปเรื่อยครับทำบุญศาลาบ้างโบสถ์บ้างหอระฆังบ้างแล้วแต่ครับแล้วแต่เราสะดวก
ครับ ครับ
ทำบุญไม่จำกัดครับนั่นนะทำไปหลายอย่าง
ครับครับผม
นั่นนะทำไปหลายอย่างวัดไหนก็ไม่มีเขาก็ขอมา
อืมครับ
ก็เสนอให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันนั่นนะครับ
ครับ
ถูกเลขถูกเบอร์บ้างอะไรบ้าง
ครับครับผม
นั่นนะ
อืมครับแล้วอาจารย์ทำไมถึงอยากสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงล่ะครับอาจารย์
เพราะหนึ่งคือเราเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ท่านบวชอยู่กับท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นนะเคยบวชอยู่กับท่านหลายปีแล้วครับหลายปีก็ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติท่านอยู่ที่วัดที่บ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ที่ตำหนักเนี่ยครับ
ครับครับผม
ก็มีรูปหลวงปู่มีอะไร นั่นนะและหนึ่งคือเราก็เรียนกับท่านครูปังรักจำนี่แหละครับเวลาเราจะอธิษฐานอะไรก็ระลึกถึงท่านท่านก็มาหาเมื่อคืนก็มาครับมาท่านก็มาอีก
ครับ
ครับเมื่อคืนก็มา
อ๋อครับ แล้วที่มาเขียนให้เลข65เนี่ยเป็นหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นนะมา เป็นหลวงปู่ครับอันนี้ตัวท่านเลย
โอ
ตัวท่านเล้ยงวดก่อนลูกศิษย์เขียนให้
ครับ
อันนี้ตัวท่านเลยแต่ตอนนี้ท่านเขียนไวเขียนไปตวัดไปตอนนี้เราก็เอ๊ะมันเลข8หรือเลข3ก็เลยตัดออกซะ
อ๋อครับไม่งั้นจะได้3ตัวตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตัดออก นั่นนะ เลยมัน ครับนั่นนะ
อืมครับ
ก็ไปชัดเอาตัวที่581นั่นไปชัดตัว8ตัวนู่น
ครับ
นะท่านจะ ลวงไว้นั่นแหละลวงไว้
ครับมันมี581กับ65ใช่ไหมครับที่อาจารย์ให้มา
นั่นนะใช่ใช่ครับนั่นนะ
อ๋อครับถ้าเอา8มาใส่56นี่65นี่3ตัวตรงๆเลยนะครับอาจารย์
สามตัวตรงเลย
โอ้
แต่นี้ผมก็บอกเขาไปอยู่บอกว่าลองดู865ดูจากหางนึงนั่นแหละตัวละ5
ครับ ครับ ครับผม
บาทก็ยังดีบอกเราไป
ครับครับอาจารย์
นะครับก็ได้กันได้กัน
อืมครับครับผมอัน
ครับ ก็หลายคนอยู่ลูกศิษย์ลูกหาที่โทรมาก็ได้หลายคนคนละ100คนละ50 บาทก็ได้ทุกคนครับ
อืมครับครับอาจารย์
ได้ทุกคน ก็โทรมาทั้งวันเลยตะกี้ก็ทักทายมาหลายคนนะ
ครับครับ ครับครับอาจารย์งั้นรบกวนอาจารย์บอกเบอร์โทรให้หน่อยได้ไหมครับบอกเบอร์โทร FC หน่อยครับ
ครับ อ๋อได้ครับ เบอร์โทรก็
ครับ ครับ ครับ
082-197-5794 ครับ
เผื่อมี
นะครับ
FC ทางช่องที่มีโชคมีลาภกับอาจารย์ในงวดเมื่อกี้นี่ก็ใครอยากจะร่วมบุญก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ก็น่าจะถูกหลายคนนะเนาะ
ครับครับผมอาจารย์
ถูกเยอะเลยนะต้องสี่ช่องให้ไป
<chuckles> ครับครับผม
นั่นแหละ
ครับแต่ว่าก็คือทางช่องนิวพารวยทางทีมงานนี้ก็คือว่าเป็นงวดแรกที่มาได้ทำที่ได้ทำอาจารย์ขอเรียนอาจารย์หนึ่งครับ
ครับผมครับ
ครับผมก็คืองวดแรกก็หมานเลยครับอาจารย์ <chuckles>
ก็มาเลยมาเลยก็มาไปเรื่อยๆนะครับถ้านั่นนะก็ไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับครับผม
แล้วแต่นั่นแหละหลวงปู่ท่านมาบอกนะก็สูตรคำนวณด้วยสูตรคำนวณนี่
ครับ
ก็ยังไม่พลาดนะยัง
ครับ
ก็ไม่ล่างกับบนไม่ล่างกับบนอยู่อย่างนั้นนะ
อ๋อแต่ว่านับไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ว่าประมาณกี่งวดครับอาจารย์
ครับผม ครับนับไม่ได้เลยครับไม่ได้เขียนไว้เลย
อ๋อ อ๋อมันถูกติดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับใช่ครับ
อ๋อครับครับผม
อืม ปีนี้น่าจะเข้าทั้งปีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เลย ก็เข้าทั้งปีครับปีที่แล้วเฉพาะเลขล่างที่รู้ว่าได้ก็คือ13งวดนะ
โอ้13
อ๋อ
ที่เฉพาะแม่บ้านผมถูกนะแม่บ้านผมถูก13งวดจนว่า
งวด ครับ ครับ
ไม่กล้าซื้อกลัวมันผิดมันก็ถูกอยู่เรื่อยๆปีที่แล้ว
ครับ อื
13งวดติดต่อกันเลย
ม ครับผม
เฉพาะเลขล่างแล้วไม่ต้องกลับตรงตรงอย่างเดียว
ครับ
ครับ ก็เป็นอย่างนั้นมันแล้วแต่
อืม
บางช่วงบางช่วง
ครับครับผม
บารมีอย่างนั้นบางช่วง
ครับ ครับตอนแรกตั้งใจว่าจะขอแนวทางต่างประเทศของอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้คำนวณไว้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับทำไม่ทันนะครับยังเลยครับยัง
โอ้ ครับครับผมงั้น
ก็น่าจะทำคืนนี้แหละทานข้าวทานอะไรเสร็จก็นั่งทำก็ตอนเช้ามาก็ จะมานั่งตัดนั่งอะไรอีกนะ
ครับครับผม
ก็เป็นสุขจำนวน
ครับครับงั้นเดี๋ยวเอาเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับอาจารย์เดี๋ยวแอดมินโทรหา
นั่งตัดนั่งทำ ได้ครับตอนเช้าหรือนั่นนะได้ครับนั่นนะเดี๋ยวจะคืนนี้จะนั่งทำไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะเอาเลขข้ามโขงเนาะ
ครับครับอาจารย์
ค่ะ
ข้ามโขง
ข้ามโขงครับ
ข้ามโขง
ครับ
แต่งวดที่แล้วมันก็เข้าแต่ทีนี้หนึ่งคือเราไปตัดครับถ้าไม่ตัดเนี่ยเข้าทุกวันเลยครับเข้าทุกวันเลย
โอ้ต่างประเทศเข้าตลอดเลขลาวเข้าตลอดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ เข้าตลอดเข้าตลอดแต่ผมไม่ตัดหรอกเพราะหนึ่งคือเลขเบิ้ลจะตัดทิ้ง
ค่ะ
สองเลขตัวเก่าจะอัดอาจจะตัดทิ้งสมมติว่ามันออก3อย่างนี้แล้วก็ตัด3ออกออก8อย่างนี้เราก็ตัด8ออกนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามันมาตัวเก่าก็ให้เขาไป
ครับ
ถ้าไม่ออกตัวเก่าก็อันว่าได้กินได้เรานั่นแหละ
ครับครับผม
เป็นอย่างนั้น
ครับ
นั่นแหละ
อืมครับ
แต่ว่ามันก็หลายตัวแต่ว่าผมวงไว้วงให้ วงตัวเน้นๆไป3หาง4หางอย่างนี้ วงให้ไป
ครับครับผม
ก็ยังไม่กล้านะที่วงไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ถูกทั้งอาทิตย์นะ
โอ้ ครับครับโอ้ต่างประเทศถูกทั้งอาทิตย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ทั้งอาทิตย์เลย
อื มครับครับผม
นะ 3 วันนะอาทิตย์ละ3วันถูกทั้งอาทิตย์
ครับ
อืมค่ะ
FC ก็ขอกันมาเยอะเนาะอาจารย์พอดีแอดมิน
ครับ
ใช่
ก็ไม่ค่อยว่างก็เลยยังไงอยากจะตามให้แอดมินอยากจะขอให้แอดมินอย่างเงี้ยเอ้ยออกคอย FC อย่างเงี้ยครับอาจารย์
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมาก
ครับ
เออครับ
บอกว่าขอข้ามโขง
อ๋อครับ
เออครับ
นะคะ
อ๋อข้ามโขง ผมจะให้ไปทั้งสูตรเต็มเลยนะแต่ทีนี้ผมจะวงให้วงไปนะวงไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะได้มาจากอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนก็มาดูในสูตรนี้ถ้าไม่มีในนี้ก็ไม่ต้องไปเล่น
ครับครับผม
บ่มีในนี่อย่าเอาเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละไม่ต้องไปเล่น ครับ
ครับครับผมก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดมินจะโทรหาอาจารย์สายๆนะครับผม
นั่นนะ ครับ ครับได้อยู่ครับได้อยู่
ครับครับแล้วก็แนวทางต่องวดของรัฐบาลไทยเดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณก่อนอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ครับคำนวณครับคำนวณก่อนครับคำนวณก่อนแล้วก็จะมานั่งตัดอีกทีนึงให้เหลือน้อยลงครับ
ครับครับ ครับ ครับ
นั่นแหละจะเจาะเอา
คลิป ครับครับคลิปนี้ก็มาแสดงความดีใจกับลูกศิษย์ของอาจารย์แล้วก็ FC ทางช่องที่มีโชคมีลาภนะครับ
ครับครับ
ครับผม
นั่นแหละ ลูกศิษย์ลูกหาก็ถูกกันเยอะแต่ถูกคนละนิดละหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ ครับผมโอเคเนาะยังไง
ทั่ว ถูกทั่ว
ครับครับอาจารย์
ครับ
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับได้ครับได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ ทั้ง 63 ทั้ง 65 เลยนะคะโอ้ตรงๆเลยเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ให้ท่านผู้ชมกดรอไว้นะคะพรุ่งนี้มีพิเศษ เป็นข้ามโขงให้กับท่านผู้ชมนะคะ ใครที่อยากได้แนวทางนะคะ กดรอ แล้วก็กดติดตามทางช่องแอดมินไว้นะคะ ถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่ได้แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีแนวทางให้ต่องวดพรุ่งนี้มีนัดนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ